คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินนะครับจาก โบรกเกอร์ ATFX นั่นเองนะครับ อันดับแรกก็ต้องเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของ ATFX อยู่แล้วเนาะ จากนั้นนะครับคลิกที่ Client Portal นะครับ จะเข้ามาสู่หน้า Login นะครับ สู่พื้นที่ของสมาชิกนั่นเองนะครับ เราก็ทำการใส่อีเมลแล้วก็ password ที่เราได้ทำการสมัครไว้นะครับ โอเค มาถึงหน้านี้แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ทำการเพิ่มข้อมูลบัญชีธนาคารนะครับ สามารถเข้าไปเพิ่มได้ที่มุมขวาบนนะครับ มาที่มุมขวาบนนะ แล้วก็กดที่ setting นะครับ เราจะมาอยู่ในหน้านี้นะครับ ตรง withdraw info นะครับ กด add นะครับ เสร็จแล้วเขาจะถามหานะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอา password จากอีเมลหรือว่ามือถือนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขอเลือกเป็นอีเมลแล้วกันนะครับ กด send นะครับ แล้วจะมีอีเมลส่งไปที่ เออจะมีรหัสส่งไปที่อีเมลของเรานะครับ เป็นแบบนี้นะ ATFX Verification Code นะครับ แล้วก็ก๊อปตัวรหัสนะฮะ เราเอามาใส่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วกด submit จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ หน้านี้เนี่ยเราจะใส่พวกข้อมูลธนาคารทั้งหมดนะครับ อย่าง Bank Account Holder Address นะครับ ก็จะเป็น ก็จะเป็นที่อยู่ของธนาคารนะครับ ชื่อนะครับ ก็เป็นชื่อเรานะครับ Bank Address นะครับ เป็นที่อยู่ธนาคารนะครับ Bank Account นะครับ Bank Account Number ก็จะเป็นเลขบัญชีธนาคารของเรานะครับ ที่อยู่ของธนาคารนะครับว่าอยู่จังหวัดไหนนะครับ มืออยู่เมืองไหน แล้วก็ Swift Code นะครับ พอเราใส่เข้าไปให้หมดปั๊บ เราก็กด Submit ได้เลยนะครับโอเคนะครับ หลังจากกรอกเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นมาเป็น status แบบนี้นะครับ เป็น status แบบนี้นะ แบบที่ผมไฮไลท์ไว้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเขียนว่า pending ก่อนนะครับ เป็นสีเหลืองนะครับ จากนั้นพอผ่านแล้วจะขึ้นเป็น approve แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วพอเราจะถอนเงินนะครับ กดมาคลิกตรงนี้นะครับ มุมเมนูด้านซ้ายมือนะครับ คลิกตรง withdraw นะครับ เขาจะให้เลือกว่าเราจะ withdraw จากบัญชีไหนนะครับ เป็นบัญชี ตอนนี้มันไม่มีเงินหรอกถ้าเกิดเป็นบัญชีที่มีเงินเขาจะบอกว่า balance คุณเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ ก็เลือกได้นะครับ withdraw method นะครับ ให้เลือกเป็น local currency bank transfer นะครับช่องทางนะครับ ช่องทางถ้าเกิดคุณมีใส่ข้อมูลไว้หลาย ๆ อันนะครับ ก็จะมีหลาย ๆ แบงก์มาให้นะครับ อันนี้ผมใส่ไปแค่อันเดียวก็จะมีแค่กสิกรนะครับ แล้วก็เขียนว่าตอนนี้นะครับก็จะมี rate ของการถอนอยู่นะครับ ว่าตอนนี้ rate ถอนของวันนี้นะครับ เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้คือ ยี่สิบเก้าจุดแปดสองสองหนึ่ง นั่นเองนะครับผมผมใส่ไป หนึ่งร้อย นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ captcha ตรงนี้นะครับ captcha ตรงนี้เป็น ห้า บี วาย วี นะครับ เสร็จแล้วก็บอกว่า อ๋อ ฉัน อ่านแล้วเรียบร้อยนะว่ามี withdraw policy หรือว่ากฎของการถอนยังไงบ้างนะครับ คุณสามารถเข้าไปอ่านได้นะครับ พอคลิกออกมาก็จะมีบอกทั้งหมดเลยนะครับผม เสร็จแล้วก็กด submit นะครับ อ่า แต่แต่ตอนนี้มันแบบตรงนี้มันไม่มีเงินเราก็เลยกดถอนไม่ได้นะครับ พอกด submit ไปปั๊บก็จะบอกว่าโอเค success นะครับ นี่คือเป็นวิธีการถอนเงินจาก ATFX นั่นเองนะครับ